ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสทนิกรครับ นักชกในดวงใจนี่ยอดมวยสกลครับมาตอนนี้ก็ยังเป็นดาวค้างฟ้าอยู่เลยครับสำหรับน้องโอครับน้องโอไก่ย่าง5ดาว50 ครั้งชนะ40 แพ้9แล้วก็เสมอ1ครั้งครับ
นี่คู่เอกนำรายการนะครับแหมรูปร่างช่วงชกเห็นชัดเลยนะครับว่ารุ่นใหม่ครับรุ่นน้องครับขุนสยามจากสกลนครนี่ยาวใหญ่กว่านะครับพี่เปิ้ลนครฝากรายการมานะครับในศึกรวมพลคนลานสกานะครับนัดใหญ่เลยครับอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมครับ ก็ไปรับชมกันได้ครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เจอกับเดโชปอบริลักษ์เป็นคู่เอกนะครับ พันตำรวจเอกประภาสศรีสังจรนะครับผู้กำกับลานสกานะครับก็เป็นผู้จัดนะครับอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมครับแฟนหมัดมวยทั่วประเทศก็ไปรับชมกันได้นะครับก็ประกบคู่มวยโดยพี่เสานครศรีด้วยครับมวยก็เริ่ม 19 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
นี่แหละครับก็จัดมวยดีให้แฟนได้ชมกันตลอดเลยทีเดียวเหมือนกับปราจีนเนี่ยนะปราจีนก็สจต้งปราจีนเนี่ยในเรื่องการจัดที่ผ่านมาโอ้ยแฟนเยอะมากเลยทีเดียว
ครับ
มาดูคู่นี้นะครับ ฝ่ายแดงก็คือเพชรสุพรรณเตี้ยกว่าเยอะเลยน้ำเงินนะครับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยสูงเลยอ่ะฝ่ายแดงเพชรสุพรรณนี่4ไฟหลังนี่แม่เข้าที่2อย่างเดียวเลยนะน้ำเงินนะครับน้ำเงินขุนสยามนี่มาชนะ2แพ้2ครั้งล่าสุดชนะเพชรมาลัยนะครับขุนสยามส่วนฝ่ายแดงเพชรสุพรรณครั้งล่าสุดแพ้โฟวิวสิทธิ์เจริญทรัพย์ไปนี่แหละครับคู่เอกวันนี้นะครับ ในนามของมวยมันสนั่นเมืองนะครับทุพยูน เสียโบ๊ทนะครับณัฐเดชในเรื่องคู่มวยนี่ไม่ต้องห่วงเตี้ยก็จริงแต่ว่ากระดูกโป๊กเลยอะเพชรสุพรรณนะครับน้ำเงินขุนสยามสูงยาวใหญ่ แต่ว่าแม่กระดูกชั่วโมงเป็นรองอ่ะ อย่าล้อเล่นอย่าพึ่งยัง นี่แหละครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับต้องโตโยต้าเคมอเตอร์02นะครับ662 6555จากเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับแม่แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์นี่คุณเข้าไปเถอะสบายใจแอร์เย็นชามอาหารการกินนี่ เวสปอย 100% เลย น่านั่งมากเลยน่าจะนั่งไปทั้งครึ่งวันน่ะ
ครับ
ไปรอรับรถเนี่ยนะสบายแต่อย่างว่าแหละครับช่างรวดเร็วรวดเร็วปุ๊บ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 และทันสมัยทุกศูนย์
ครับ มาส่วนลดพิเศษโปรโมชั่นเพียบเลยครับที่ Toyota K Motor นะครับ โทรไปที่ 026626555 จาก Toyota K Motor ครับ นี่ครับ คู่เอกมีโจทย์น่าคิดหลายอย่างเลยครับ เอาไปโดน ไม่ได้ตั้งใจแล้วครับมันพลาดกันได้ครับ ขอโทษครับขอโทษรุ่นพี่กันไป นี่ครับดาวดังเรียกว่าบางคนบอกว่าตอนเพชรสุพรรณแกเป็นมวยเงินแสนระดับหัวแถวนี่เจ้าขุนสยามนี่น่าจะเพิ่งเริ่มหัดมวยนะครับโอ้หมดยกแรกครับหมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ
นะณัฐพัฒน์นะ หรือแม้กระทั่งนี่ดร.อภิชาด้วยเอ้าลุ้นรายการนี้ตลอดแม่บอกว่าเสี่ยโบ๊ทนี่จัดมวยให้แฟนได้ลุ้นกันแม่คู่ขี้ตลอดเลยนี่แหละครับกระดูกแข็งแต่ว่าเตี้ยกว่าชัดเจน
ครับเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้รุ่นน้องมาโดนขู่แล้วตกใจไหมขุนสยามฝ่ายน้ำเงินนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณด้วยกับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณในห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับโอ้ยจับได้ดูคุณอ๋อดูจับดูจับจับจับโอ้ย
โอ้โหแกเอาหัวซุกไปที่ซอกคอของเพชรสุพรรณครับ ล็อกน่ากลัวเลยนะครับขุนสยามครับหน้าบานแขวนป้ายอยู่แล้วครับว่ารับจ้างตีเข่าเจอกับรุ่นพี่เจ้าตัวก็น่าจะรู้ดีครับว่าถ้าไปยืนคุยนี่มาแข้งซ้ายอ้าวถ้าถอยแล้วโดนนะครับน้าหมิง
แกเลือกเลยอ่ะเพชรสุพรรณแกเลือกเลยอ่ะ นะน้ำเงินขุนสยามต้องอย่าหลงเวนะอย่าหลงเวนะ นี่ ขาขวานี่ต้องยกให้ยกให้อย่าให้เขาเตะขาไม่ได้เดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อตเอ้า ในรุ่นนี้นี่ในอดีตนะครับยอดเพชรนี่ PETCHYINDEE อะคาเดมี่โอ้โห รายนี้ไม่ต้องห่วงเลยเก่งทุกรูปแบบ นะฝีมือล้วนๆนะฝ่ายแดง นี่นะครับมาดูว่า เพชรสุพรรณน้ำเงินขุนสยามในรุ่นนี้มีทั้งยอดเพชรพยัคฆ์น้อยเกียรติปทุมพระราชเล็กปัจจัยรัตนศักดิ์พลายน้อยฤทธิชัยลูกเขาเจ้ารักน้อยอย่างเงี้ยหนึ่งอุบลนะลำน้ำมูลฝนหลวงนี่ แล้วก็ใกล้รุ่ง
ครับโอ้โหโอ้ยดู เตะไม่เกรงใจรุ่นพี่เลยนะขุนสยามโอ้แต่ว่านี่ครับจิ้มหมัดฟันล่างนี่ครับว่าเดี๋ยวดูครับมาของดีจริงๆครับคู่เอกนี่ครับมา หลายชุดหลายชุดแล้วคุณเอาหลายชุดแล้ว
มากันอาวุธไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับขุนสยามถ้าถอยแบบนี้นี่เพชรสุพรรณชอบนะครับจิ้มท้องต่อยไปที่ขั้วหัวใจครับเตะขาแม่และหน้าแกโหดด้วยครับรุ่นพี่จากสุพรรณครับเสือยิ้มยากตอนคาดเข็มขัดราชดำเนิน115 ปอนด์ก็หน้าตาแบบนี้ครับไม่ยิ้มครับ
อ้าวไอ้เสือยิ้มยาวแทงไปแล้วเริ่มแทงได้ขุนสยาม มันต้องอย่างนั้นดูแทงแล้วเม้มปากมา พี่มาพี่มา ท้าเลยท้าดวลท้าดวลอ้าวนี่นะครับขุนสยามฝ่ายแดงเพชรสุพรรณ เพชรสุพรรณกระดูกแข็งชั่วโมงเยอะเอาโอ้โห
โอ้ย
อย่าลอยหน้าลอยตามแล้วตัดหน้าไปยุนไม่ได้นะครับขุนสยามเอาขวางไว้ดูเอาขวางเอาแทงขวางก็แทงแทงก็ขวางอยู่เงี้ยเอาลุยการอย่าตกนะการอย่าตกนะขุนสยามนะครับ แหม่แกลี่แกเล่นเริ่มตัวซ้ายอีกดอกหนึ่งอย่าช้าสิอย่าช้าสิดับเครื่องชนเอาขวาติดเร็วเร็วเอาหมดยกที่สอง
ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับกับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์ครับอุปกรณ์มวยคุณภาพที่นักมวยระดับโลกไว้วางใจเลือกใช้นะครับสัมผัสประสบการณ์ใหม่ได้แล้ววันนี้ครับที่ชั้น 2 ของศูนย์การค้าสยามทาคาชิมายะนะครับสำหรับอุปกรณ์มวยไฟเตอร์แล้วก็ต้องขอบคุณคุณจิ้นเจเจด้วยครับเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดครับค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นครับโดยคุณจิ้นเจเจขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยก3ครับเกมเปิดครับหมัดซ้ายจิ้มไปครับขุนสยามเดินมานี่แหละครับกระตุกนิดเดียวครับหลักเหลี่ยมสมองเหลือกินอยู่แล้วนะครับ
อ้าวไฟแดงนะครับเพชรสุพรรณน้ำเงินขุนสยามมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นมันต้องชนดิไม่ชนทำไมอ่ะ รุ่นพี่โอ้โห โอ้โดนอะไรเนี่ยกระจับหรือโดนตรงไหนเนี่ยบิดตะกรุดบิดตะกรุดอ้าวกรรมการว่าไงกรรมการว่าไง กรรมการว่าไงครับ
ขอเวลานอกแล้วนะครับกรรมการข้อเวลานอกแล้วครับกรรมการธงชัยทองเสวกนะครับ
โอ
เนี่ยครับ บอกเวลาเบรกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับ ตัวนักมวยก็บอกว่าแทงลำตัวครับ
โอ้โหนี่ครับอยู่กับดุลพินิจของกรรมการนะครับท่านกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีแล้วครับ นี่ครับมันก็น่าจะเป็นจังหวะ คาบลูกคาบดอกหรือยังไงครับเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมที่มองไม่ชัดด้วยครับ นี่ครับคุณหมอจีรศักดิ์บุภาชาติครับขึ้นไปดูอาการของเพชรสุพรรณก่อนครับ
เดี๋ยวเราสามคนเนี่ยช่วยกันดูด้วยนะ
ครับ
โดนอย่างไงแบบไหนยังไงเดี๋ยวภาพช้าขอมาเลย
เดี๋ยวน่าจะได้เห็นภาพช้ากันนะครับ คือต้องดูแล้วก็ต้องเช็คให้ละเอียดเลยครับว่า มันโดนกระจับหรือไม่โดนครับ แต่ว่าดูอาการของเพชรสุพรรณครับ อาการไม่น่าจะลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ โอ้โห ว่าคู่เอกดูแล้วมีโอกาสไม่ครบยกอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลานอกนะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าจะตัดสินยังไงครับ
ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุก็จะให้นักชกได้มีโอกาสพักก่อนนะครับ5 นาทีครับ เดี๋ยวต้องดูครับ นี่ครับ มาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการหมัดมวยก็เข้ามาดูอาการแล้วครับ โอ้โหวันนี้นี่แม่เรียกว่าหลังสงกรานต์โอ้โหเกมเดือดหลายๆคู่เลยครับ
แต่เวลานี้แฟนบอลมวยทั่วประเทศเนี่ยนะ
ครับ
รอภาพช้า
ครับ
รอรีเพย์ดูก่อน
ครับ
มาแล้วครับดูชัดๆช้าๆครับเดี๋ยวต้องดูหลายมุมด้วยนะครับถ้ามุมนี้อาจจะ มุมนี้ต้องดูครับว่าเห็นไม่เห็นครับ เนี่ยครับจังหวะยกตั้ง มุมนี้ไม่ชัดครับมุมนี้ไม่ชัดครับ มีมุมอื่นไหมครับ ต้องดู ไม่ถ้าหันมุมนี้น่าจะเห็นแล้วครับ
น่าจะเห็นแล้วมุมนี้หนึ่ง ไม่ถึงอ้าว ลูกนี้อ้าว มา อ้าว แม่มอง มันมองยังไงเนี่ยออสมองไงเนี่ยมันยังไงกันแน่เนี่ยกระจับหรือยังไงหรือยังไงแบบไหน
อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการแล้วครับ
อืม
รออีกไม่กี่อึดใจครับ น่าจะได้รู้การตัดสินครับ แต่เพชรสุพรรณนี่ก็อาการก็คือถ้าดูอาการของนักมวยไม่น่าจะลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ถ้าดูตอนนี้นะครับ
ครับ
แกก็บอกว่าแกก็เจ็บแกก็ปวดแกก็ว่างแกไปนะแต่ก็ยังไม่มีเวลานี้มันก็ไม่รู้ว่ายังไงกันแน่
ครับ เนี่ยครับเพราะว่าเจ้าตัวแล้วครับฝ่ายแดงเป็นนักชกที่ โดนครับแต่ว่าตอนนี้เสียงก็ยังไม่แน่ใจว่าโดนเต็มเหนียวหรือว่าโดนก้ำกึ่งก้ำกึ่งแล้วครับอยู่ที่ดุลพินิจของท่านกรรมการครับ
ขอดู VAR แล้วนะครับ ขอดูภาพช้าแล้วนะครับกรรมการธงชัยทองเสวกครับ ก็คงจะตัดสินด้วยภาพช้าแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่กรรมการด้านบนนะครับอยู่ที่อาจารย์ธงชัยทองเสวกนะครับว่าจะมองแบบไหนครับตอนนี้ดูภาพช้าอยู่นะครับ
นี่ครับเป็นจังหวะ ในช่วงกลางยกที่3แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่เลยครับวันนี้ก็ประธานบริษัท PETCHYINDEE บ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับเสี่ยนาวก็มายืนอยู่ที่มุมด้วยนะ
ครับ นี่ครับ
คือมันต้องดูหลายๆอย่างดูว่าโดนไม่โดนแล้วก็ต้องดูว่านักมวยเนี่ย คือสำออยหรือไม่สำออยด้วยนะครับ อันนี้ครับชูมือเลยครับ ก็เป็นขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับแบบนี้ชนะน็อกเลยครับ น็อกยก3ครับ ชนะน็อกไปแล้วนะครับ ขุนสยามชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยก3ครับ วันนี้4คู่ช่วงแรกของเรานี่จบแบบไม่ครบยกหมดเลยครับ ขุนสยามชนะไปแล้วนะครับเดี๋ยวพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาดูคู่ที่5ในการถ่ายทอดสดครับ